อ่ะเริ่มเลยครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนรอบที่สองนะ
ค่ะ ชื่อเนคาลีหอเตียงเหรียญค่ะ
อ่า
สุธาสินีแก้วสมหนูค่ะ
อ่า
ครับชื่ออาคารชัยกันเกาครับ
ครับ
ชื่อนพวิทย์วชิราปัญญานนท์ครับ
โอเคครับ
ชื่อเจตวุฒิแสงเปล่งปลั่งครับ
โอเคทั้งหมด5 คนตบมือหน่อยครับตบมือหน่อย <laughs> โอเคเราคนแรกเราฟังจากหัวข้อนี้ตอนแรกที่ได้หัวข้อนี้มาเลยเสรีภาพอันกว้างไกลภายใต้พันธนาการเรารู้สึกยังไงครับ กับคำนี้เนี่ยพอได้ยินครั้งแรก
ก็เสรีภาพเนี่ยค่ะ คือเป็นเรื่องของ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้
อืม
แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายค่ะ
อ่า
ก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น
แล้วคราวนี้มันบอกว่าเสรีภาพอันกว้างไกลคือเหมือนกับเรามีเสรีภาพเยอะเยอะแยะเลยถูกไหมแต่ว่ามันอยู่ภายใต้พันธนาการคำว่าภายใต้พันธนาการเรามองยังไงฮะ
ก็คือเหมือนเราก็อยู่ในกรอบ
แปลว่าเราอยู่ในกรอบใช่ไหมแล้วเราคิดว่า ในสังคมไทยมีเยอะไหมอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนเราจะมีเสรีภาพแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มี เยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ
เยอะเช่นยังไงในสถานศึกษาเรามีไหม
ก็ในเรื่องการศึกษาก็คืออย่างเช่นข่าวที่แบบเรื่องยูเน็ตอะค่ะ
อ่าอ่า
ที่บอกว่านักศึกษาที่จบปริญญาตรีอะ
ครับ
ก็คือ เราอะก็คือเมื่อจบอะคือเหมือนเราจะทำอะไรเราจะสอบก็ได้ไม่สอบก็ได้แต่ว่าสทสอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือเขาวางกรอบว่าให้บริษัทที่จะรับนักศึกษาเข้าทำงานอะจะต้องผ่านการสอบยูเน็ต
ก็คือขอความร่วมมือไปว่าให้ใช้ผลสอบยูเน็ตพิจารณาในการรับเข้าทำงานด้วยใช่ไหมซึ่งเรามองว่าไม่เหมาะสม
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าไม่เหมาะสมยังไงอีกคนนึงครับเชิญครับ
ค่ะคือแบบคำว่าเสรีภาพอันกว้างไกลภายใต้พันธนาการนะคะแบบเปรียบเสมือนทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในตนเองจะทำอะไรก็ได้แต่แบบต้องอยู่ภายใต้กฎหมายค่ะแต่ในปัจจุบันแบบเหมือนคำว่าเสรีภาพเป็นเพียงคำคำหนึ่งที่เป็นนามธรรมเป็นคำจำกัดความในพจนานุกรมพวกแบบการใช้เสรีภาพในปัจจุบันเนี่ยเหมือนมีโซ่ตรวนมีแบบ
ครับ
มีกรอบกักขังเราอยู่ซึ่งมีคนมาบังคับให้เสรีภาพของเราอยู่ภายใต้อำนาจของบุคคลใดบุคคลหนึ่งอะค่ะ ซึ่งมันเป็นการที่แบบไม่ใช่เสรีภาพอย่างแท้จริงอะค่ะ
ก็แปลว่าเสรีภาพไอ้ที่บอกว่ามันมีจริงๆแล้วมันก็เหมือนจะถูกกดขี่อยู่ใช่ไหมครับโอเคอันนี้ถามแบบเบื้องต้นก่อนนะครับอีกคนนึงครับ
ค่ะ
ครับอย่างผมเสรีภาพเนี่ยผมมองว่าการที่บุคคลจะกระทำการใดโดยที่กฎหมายอะ ไม่ป้องกันไม่ขัดขวาง
ครับ
ครับอย่างเช่นสิทธิเรื่องการประกอบอาชีพเนี้ยครับ
อืม
ส่วนสิทธิในการประกอบอาชีพเนี่ย คืออย่างเช่นเรา การที่เราจะประกอบอาชีพหรือประกอบกิจการเนี่ยเราต้องแข่งขันหรือมีกติกาอย่างเงี้ยครับเช่นถ้าคนมีเงินเยอะหน่อยก็
ครับ
จะใช้เส้นเข้าอย่างเงี้ยครับเช่น
อืม
เราไม่อะไรที่เราแบบเราเตรียมตัวมาจะแข่งขันเงี้ยแต่เราสู้คนที่มีเงินกว่าไม่ได้เงี้ยครับที่จะ
ครับ จริงๆแล้วเราก็มีความสามารถใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับอีกคนหนึ่งครับ เรามองคำนี้ยังไงครับหัวข้อพอฟังครั้งแรกแล้ว
ก็เป็น สิทธิเสรีภาพอันกว้างไกลแต่ว่ามันต้องอยู่ภายใต้พันธนาการก็เหมือนเป็นโซ่ตรวนเป็นกรอบที่
อืม
เหมือนจำกัดเราไว้ว่าเราจะ
อืม
ไปเกินกว่านี้ไม่ได้เพราะมันจะไปเป็นการละเมิดสิทธิของ
อืม คนอื่นใช่ไหมฮะคราวนี้คำว่าพันธนาการเนี่ยมันอาจจะมีอยู่สองความหมายความหมายแรกอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้เหมือนที่เพื่อนพูดก็คือว่าพันธนาการแรกคือเรื่องของขอบเขต
อื่น
อันนี้แน่นอนถูกไหมฮะใช้เสรีภาพอะไรก็มีขอบเขตพันธนาการใน ความหมายแรกอันนี้ความหมายที่สองพันธนาการนี้มันเหมือนกับเป็นการกดขี่เราคิดว่ามีไหมในสังคม
มีครับ
เป็นยังไงบ้างพอยกตัวอย่างได้ไหม
ก็ เช่นในการที่เราศึกษาในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ย
อืมครับ
อย่างเรา ศึกษาในห้องเรียนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็อย่างเรื่องการเมืองหรืออะไรเงี้ยครับว่า
อืมอืม
ถ้าเรามีสิทธิที่เราจะรักชอบหรือไม่ชอบ
ครับ
ฝ่ายไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าสิทธิเสรีภาพของเราก็จะโดนกดด้วยแบบในว่า ถ้ากลุ่มเพื่อนโดยส่วนใหญ่ในห้องหรือว่าอาจารย์อะไรที่เขาอยู่แบบอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ก็จะทำให้แบบเราไม่มีสิทธิเสรีภาพที่แบบเราจะแบบ
แสดงความเห็นอืม
พูดแสดงความเห็นออกไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
โดยในกลุ่มคนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อืมคือเหมือนกับกลุ่มคนส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นแรงกดดันทำให้เราไม่กล้าแสดงความคิด
ใช่
ของเรามา
ในบางมหาลัยหรือใน
ในมหาลัยเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ๋อโอเคอันนี้ประเด็นน่าสนใจอีกคนครับนินจา
ที่
เราฟังประโยคนี้เรานึกถึงอะไรครับเสรีภาพอันกว้างไกลภายใต้พันธนาการ
ก็คงนึกถึงว่า คือเสรีภาพทุกคนก็รู้แล้วว่า มันเป็นความ มันเหมือนกับความอิสระที่เราจะทำอะไรก็ได้แต่ว่าคือเราจะต้องไม่ทำเดือดร้อนคนอื่นอย่างที่เพื่อนเพื่อนพูดมา
อืม ครับ
แต่ว่าเสรีภาพภายใต้พันธนาการคือผมคิดว่าไอ้พันธนาการเนี้ยคือ ความคิดของเราเอง
ความคิดของเราเอง
เหมือนกับว่าสมมุติว่าเราคุยกันอยู่กับกลุ่มเพื่อนเนี้ย
ครับ
คือสมมุติว่าเพื่อนกลุ่มหนึ่งเป็นเสื้อแดงอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเสื้อเหลือง
อืม อ่า
แต่ว่าเมื่อเรามาคุยกันเนี้ย
ครับ
คนหนึ่งก็จะพยายามพูดในเหตุผลของตัวเอง
ของฝั่งเขา
เหมือนกับว่าเรามีพันธนาการในความคิดของเราว่าเราเนี่ย
อืม
คิดว่าฝ่ายเนี้ยเป็นฝ่ายที่ถูก
อ๋อ
เหมือนกับเราพันธนาการว่าเราจะไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นเลย
อ่า คือง่ายๆคือกลายว่าความคิดเราเนี่ยถูกกดกรอบเพราะตัวเราเอง
ใช่ใช่
คือถ้าเกิดว่ากรอบนี้ไม่มีแปลว่าเราจะเป็นคนภาษาปากคือใจกว้างมากขึ้น
อ่า
ใช่ไหมฮะเปิดรับฟังความเห็นมากขึ้น
ใช่เสรีภาพของเราก็คือเนี่ยครับผมคิดว่า เป็นความคิดของเรามากกว่าที่โดนพันธนาการ
อืม ก็คือเรากดกรอบตัวเองนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นแง่มุมใหม่นะที่ลองอภิปรายดูนะเดี๋ยวถามรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้ถามนิดนึงครับเรามีเสรีภาพอะไรที่เป็นตัวอย่างไหมที่พอจะยกตัวอย่างได้ว่ามันเหมือนจะมีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันถูกกดกรอบลงไป
ใช่
มีไหมฮะเสรีภาพอะไรก็ได้อย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณยกตัวอย่างก็คือว่าก็จะมีเรื่องในสถานศึกษาใช่ไหมที่เมื่อกี้เพื่อนก็บอกไปแล้วว่าในโรงเรียนอย่างเงี้ยมันแทนที่บอกเด็กนะว่าเอ้ยเปิดโอกาสให้แสดงความเห็นได้แต่สุดท้ายแล้วเฮ้ยเธอแสดงความเห็นไม่ได้หรอก คือเหมือนจะมีแต่ไม่มีไงประโยคนี้
ผมว่าที่เห็นชัดสุดคือการเลือกตั้ง
เป็นไงครับ
การเลือกตั้งจริงๆแล้ว จริงๆมันเป็นเสรีภาพของคนไทย คนที่มีสิทธิ์
เป็นสิทธิ์
แต่ว่าการทำบางอย่างคือเป็นเหมือนการตัดสิทธิ์
อืมครับ
การ ริดรอนสิทธิ์การขัดขวางไม่ให้ใช้เสรีภาพอย่างเต็มที่
อืม อืม อืมอ่า
จริงๆแล้ว วิธีก็มีมากมายแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ควรจะไปขัดขวางหรือตัดสิทธิเสรีภาพออกมา
อืม ก็คือเรามองว่าในเมื่อเขามีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งตามจริงๆ มันไม่ใช่แค่สิทธิ์เป็นหน้าที่ด้วยใช่ไหมฮะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่เรามองว่าในเมื่อเขามีสิทธิ์เขาก็ใช้ได้แล้วก็ใช้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปขัดขวางเขา
ใช่
ใช่ไหมฮะโอเค
ครับ
มียังไงบ้างครับตัวอย่าง
ก็สิทธิในการชุมนุมครับที่คนเราสามารถชุมนุมกันได้
อ่าครับ ครับ
แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและปราศจากอาวุธหรือความรุนแรงแต่ว่า
ครับ
อย่างการที่ว่าเราไปชุมนุมปิดถนนหรือว่าเราไป ปิดสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นการที่เป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนทั่วไปที่จะใช้สัญจรไปมาหรือไปทำงานทำให้เขาต้อง
ครับ อืม
เลี่ยงเส้นทางหรือไปทำงานสายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือเขาเดือดร้อน
ถ้าแบบ ถ้าเราจะชุมนุมหรือเราจะอะไรเราต้องแบบ มีสถานที่ที่เราไปอยู่เป็นสถานที่หนึ่งที่แบบมันไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับ
ครับ อืม
ประชาชนโดยส่วนใหญ่ทั่วไปของสังคมอะไรเงี้ยครับ
คือชุมนุมไม่ว่าแต่ว่ามันควรจะมีสถานที่เฉพาะ
สถานที่ครับแล้วก็
อ่า
ด้วยความสงบอะไรเงี้ยแบบไม่มีการแบบดูความรุนแรงอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมโอเคครับ คนนึงครับ
ครับอย่างผมก็มองเรื่องชุมนุมเหมือนกันครับเพราะว่า
ครับ
คืออย่างเช่นเราก็จะมีสิทธิที่จะชุมนุมโดยสงบ
ครับ
ครับไปตามสาธารณะแต่
อ่า
มันก็ยังมีข้อขัดแย้งอยู่ว่าที่ ประชาชนทั่วไปที่ใช้สิทธิ์ตามถนนสาธารณะก็มีสิทธิ์ว่าตัวเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ใช้ถนน
ครับ อืม
ทางหลวงอะไรเงี้ยที่ไม่โดยความสะดวกครับ
ครับ
ถ้าอย่างเช่นถ้าชุมนุมเนี่ยก็จะเกิดปิดถนนและ
อืม
ปิดถนนเสร็จปุ๊บก็ทำให้คนที่จะไปทำงานหรือส่งลูกหรือไปเรียนอะไรเงี้ยก็จะเกิดความไม่สะดวกเนี่ยครับ
ครับ อืม
ใช่แล้วก็คือ แล้วอย่างภาครัฐก็จะมีสิทธิ์มา คือจัดการคือ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะกระทำการในหนึ่งเพื่อให้สังคมเนี่ย เป็นไปตามความสะดวกครับ
อืม
เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เช่นคนไหนกีดขวางการจราจรก็ต้องจะปรับอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับโอเคไอ้คนหนึ่งครับมองยังไงครับตัวอย่าง
ใช่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็คงจะเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะพอดีคือทุกคนเนี่ยต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามกฎหมาย
อืมครับ ครับ
ค่ะแล้วก็คือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่เสรีภาพที่จะเลือกพรรคไหนก็ได้คือแบบตามความคิดของเราค่ะแต่ก็มีแบบประชาชนกลุ่มหนึ่งที่แบบทำตัวเปรียบเสมือนเป็นก่อกีดการขัดขวางการเลือกตั้งค่ะซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วถ้าการเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะประชาชนที่แบบเขาเต็มใจที่จะไปเลือกตั้งเต็มใจที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเขาเนี่ยก็ต้องตกเป็นโมฆะไปด้วยซึ่งมันเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของเขาอะค่ะ
อืม อืม อืมในเมื่อเขามีสิทธิ์เลือกตั้งตามกฎตามรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็ตามกฎหมายลูกด้วยนะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขามีสิทธิ์เขาก็
ค่ะ ค่ะ เขาก็เลือก
ควรจะเปิดโอกาสเขาใช้สิทธิ์ได้ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้การกีดขวางเนี่ยมันก็เท่าเป็นการลิดรอนไปในตัวถูกไหมฮะนี่คือทัศนะที่เรามองนะฮะโอเคครับอีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะมองเรื่องเสรีภาพทางด้านการศึกษาค่ะก็คือเหมือนกับเมื่อตอนแบบสมัยเรียนตอนอยู่มปลายอะค่ะที่แบบต้องให้เลือกสายการเรียนนะคะ
อืม
ก็คือคนที่เรียนสายวิทย์นะคะคือบางคนอะเขามองว่าจะต้องเลือกคณะที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่ว่ามันจะมีแค่บางคนที่แบบเหมือนเข้าจะเข้าคณะอย่างเช่นคณะอักษรเนี่ยค่ะ
อืม
เด็กวิทย์เนี่ยเลือกเข้าคณะอักษรทำให้คนเนี่ยมองว่าอ้าวเรียนสายวิทย์ทำไมถึงไม่แบบทำไมถึงไม่เลือกเกี่ยวกับวิทย์มาเลือกสายของภาษามาแย่งภาษาทำไมอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งมองว่ามันเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์เรื่องของแบบส่วนตัวค่ะไม่ใช่แบบสิทธิ์ของคนอื่นนะคะ
อืม ก็คือเป็นเรื่องของเขาใช่ไหมฮะก็คือเรามีสิทธิ์จะเลือกได้
ใช่ ก็คือเขามี
เราก็เลือกใช่ไหมไม่ได้ไปกระทบอะไรใคร
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับโอเคคราวนี้อย่างเงี้ยคือปัจจุบันเนี่ยเรารู้เรื่องสิทธิเสรีภาพมากขึ้นถูกไหม คนแต่ละกลุ่มใช่ไหมไม่ว่าจะในกรุงเทพในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งเด็กเองก็รู้เนี่ยนะครับคราวนี้อยากจะรู้ว่าอะไรที่มันมีส่วนหล่อหลอมความคิดเขาให้เขาตื่นรู้ทางด้านสิทธิเสรีภาพหรือว่ารู้ว่าเฮ้ยการทำอย่างนี้มันเป็นเผด็จการเว้ยเฮ้ยการทำอย่างนี้มันเป็นการเปิดโอกาสเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเรื่องการเสพข่าวอะค่ะ
เป็นไงฮะ
ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็น อย่างสมมติว่าถ้าเป็นเสื้อแดงเนี่ยก็คืออาจจะดูข่าวแค่เฉพาะ ช่องที่เป็นของเสื้อแดง
ครับ
ส่วนเสื้อเหลืองหรือว่าแบบ เสื้อเหลืองก็คือจะแค่ดูแค่ช่องของเสื้อเหลืองอะค่ะ
อืม
ทำให้แบบคนก็คือคิดแค่ด้านเดียวอะค่ะ
ครับ
บางที บางทีคนเราอะต้องมองทั้งสองด้านนะคะ
อืม
ก็คือต้องเสพข่าวที่แบบเป็นกลางอะค่ะ
ครับก็คือรับฟังข่าวทั้งสองด้าน
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าสื่อมีส่วน
มีส่วนทำให้ชีวิตของทุกคนรู้สึกตื่นตระหนกอะค่ะ
อ่า เช่นบางคนก็เข้าใจว่าตัวเองถูกลิดรอนสิทธิ์เพราะว่าฟังสื่อจาก ฝั่งนี้นะสื่อจากสำนักนี้แต่ถ้าไปลองฟังจากอีกสำนักหนึ่งถ้าจะมีแง่มุมหนึ่งใช่ไหมว่าเฮ้ยการที่จำกัดสิทธิ์ไม่ใช่อำนาจเผด็จการหรอกแต่ว่ามันเป็นไปตามกรอบกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับแสดงว่าสื่อมีบทบาทสำคัญนะโอเคครับ
ก็คงจะเป็นบุคคลใกล้ตัวค่ะแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องถ้าแบบเขามีความคิดเห็นทางด้านนี้เขาก็จะเหมือนแบบ
ครับ อืม
จะพูดกับเหมือนพูดกับเราทุกวันนะคะทำให้เราแบบอาจจะมีความคิดคล้อยตามเขาไป
อ่า ครับ
แล้วแบบเหมือนเราก็ต้องเชื่อพ่อเชื่อแม่เชื่อญาติอะไรแบบอะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เราก็ต้องมีความคิดที่แบบเหมือนเขาอาจจะไม่เปิดรับความคิดเห็นคนอื่นนะคะ
ครับโอเค ก็คือคนใกล้ตัวนี่เองไม่ต้องไปไหนไกลใช่ไหมมีส่วนต่อความตื่นรู้ทางด้านเสรีภาพนะฮะโอเคครับ
ของผมนี่มองไปทางด้านแบบว่า อย่างอาจารย์เนี่ยครับคือแค่อาจารย์เพราะว่าอาจารย์พูดเรื่องการเมืองเนี่ยยังผม
ครับ ไม่ใช่ผมใช่ไหมฮะ
เอาไม่ใช่
โอเค
<laughs> อย่างเช่นแบบสมมติเราไม่รู้เรื่องการเมืองเนี้ยพอโดนอาจารย์คอยพูดคอยสอนคอยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการเมืองเพราะเราไม่รู้เรื่องเมืองเราคิดไปตามคอยตามอาจารย์อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อันที่เราก็เลยแบบ อันที่เราน่าจะแบบว่าเสพข่าวหลายด้านเงี้ยครับแล้วค่อยมาคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืมอืม เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ตัวคนที่สอนหนังสือมีส่วนหล่อหลอมความคิดพวกนี้ด้วย
ใช่ครับพวกมี
ใช่ไหมฮะโอเคครับอีกคนนะอันนี้ถามสั้นๆพอนะข้ามไปเลย
ก็ มาจากคนในครอบครัวแล้วก็สื่อเป็นส่วนใหญ่อะไรครับเหมือนถ้าที่บ้านครอบครัวชอบในทางฝ่ายไหนก็
อืม ครับ
เวลาดูข่าวดูทีวีก็จะเปิดแต่ของฝ่ายนั้นซึ่ง
อืม อืม
แต่ว่าถ้าตอนแรกเราไม่ได้สนใจแต่แบบเราอยู่บ้านทุกวันเราเดินผ่านเราเจอทุกวันมันก็
ครับ ครับ
ทำให้เราซึมซับข้อมูลที่ได้จากฝ่ายนั้นมาแต่
ซึมซับไป
บางทีอย่างอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะมีข้อมูลของในฝ่ายของเขาซึ่งเราไม่เคยรับรู้ไม่เคยได้ รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบมีความอาจจะแบบ มีความคิดไปในทางเดียวกับครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
ผมว่าเราควรที่จะแบบเสพข่าวทั้งสองฝ่ายแล้วก็เอามานั่งคิด
นั่งวิเคราะห์
ว่าแบบมานั่งชั่งน้ำหนักกันว่า
อืม
ความเป็นไปได้ความจริงมันอยู่ที่ฝ่ายไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยครับ
อืมโอเคครับเพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าคือคนใกล้ตัวเนี่ยยิ่งอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยบางทีพฤติกรรมบางอย่างไม่ได้เจตนาจะปลูกฝังความคิดเราหรอก
ครับ ครับ แต่เราเห็นทุกวันได้ยินทุกวันมันก็เหมือนซึมซับเข้าไป
เห็นทุกวันทุกวันใช่ไหมฮะ ซึมซับเข้าไปอ๋อเช่นพ่อแม่เปิดทีวีช่องนี้ ของกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งเราไม่ได้เจตนาจะให้เราดูนะแต่เราฟังทุกวันทุกวันเผลอไปฟังอย่างนี้
อ่า จะฟัง อ่า ครับ
ก็หล่อหลอมความคิดเราได้ใช่ไหมฮะโอเคครับ
ใช่
อีกคนหนึ่งฮะ
ครับก็คิดว่าคนที่มันมีผลน่าจะ จริงๆผมตอนแรกผมคิดว่าครอบครัวนี่แหละ
อืม
ครอบครัวนี่มีผลแต่ว่าผมคิดว่ามีผลที่สุดคงเป็นตัวเราเอง
เป็นไงครับ
คงเป็นตัวเราเองที่เป็นคนที่ตัดสินใจ
อืม
ว่า เราได้รับข้อมูลมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราจะเชื่อไหมเราตัดสินใจว่า
ครับ
โอเคฝ่ายเนี้ยถูกฝ่ายนี้ก็ถูก
อืม
ทำไมสองฝ่ายมันดูเหมือนถูกแต่ว่า
ครับ
จริงๆแล้วมันถูกจริงหรือเปล่า
อ่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้ผมคิดว่าเสรีภาพจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ตัวเราคือ ถ้าเกิดผู้ปกครองปลูกฝังอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดเราสอบหาความรู้
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
เรามีเหตุผลของเรา
เรามีเหตุผลของเราเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราไม่เหมือนกับตอนแรกที่บอก คือคนที่กดกรอบพันธนาการพวกนี้คือเป็นตัวเราเองนะฮะโอเคอันนี้ชัดมากอีกสักคำถามนึงครับ
ก็คือตัวเรา
เอาเรื่องใกล้ตัวพวกเรานะไม่ต้องเอามหาวิทยาลัยเรานะเอาภาพรวมๆในทุกมหาวิทยาลัยเราคิดว่าปัญหาหนึ่งที่พูดกันมากนะครับก็คือเรื่องของพวกเสรีภาพสิทธิเสรีภาพที่มันมีอยู่ในสถานศึกษาในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาด้วยเนี่ยเราคิดว่า มันมีสิทธิเสรีภาพอยู่จริงไหมฮะในสถานศึกษาหรือว่ามัน เขาก็โปรโมทกันไปอย่างนี้แหละ คือได้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยคือ เป็นสถานที่ปลูกฝังความรู้เปิดสิทธิเสรีภาพแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีจริงหรอกหรือเราคิดว่ามันมีจนบางคนก็บอกนะว่ามันมีแต่ว่านักศึกษาของเราในปัจจุบันใช้จนเยอะเกินไปก็มีบางคนบอกอย่างนั้นนะเรามองยังไงครับ
ซึ่งผมคิดว่าสำหรับมกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่ามีนะ
มีสิทธิเสรีภาพแล้ว
เพราะว่าอย่างการแต่งตัวเงี้ย
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นมหาลัยอื่นเงี้ยเขาจะค่อนข้าง
อืม
จำกัดว่าเฮ้ยต้องแต่งตัวให้มันเรียบร้อยเป็นนักเรียนหญิงก็ต้อง
ครับ
กระโปรงยาว
ครับ
ชุดเรียบร้อยแต่ว่าจริงๆแล้วมอเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องครับ
อ่า อ่า
สังเกตได้เลยว่าบางคนอาจจะใส่เสื้อ
อ่า
เชิ้ตมาเรียนก็ได้ใส่กางเกงยีนมาเรียนก็ได้ผมคิดว่าเสรีภาพในมอเรายังมีอยู่นะ
อืม ก็คือมี
การแต่งตัวนี่แหละ
เฉพาะเรื่องการแต่งกายเนี่ยคือ
ครับ
เราเปิดกว้างแล้ว
ใช่
คือแล้วแต่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือในทัศนะเราคิดว่าในสถานศึกษาสิทธิเสรีภาพของตัวนักศึกษามันยังมีอยู่
ใช่ คือยังมีอยู่นะ
มันมีไหมกรณีที่นักศึกษาไปใช้เยอะเกินไปอ่ะไม่ใช่มอไปกดขี่นะ
ใช้เยอะเกินไปเหรอ
มีไหมฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นผมเคยมีเพื่อน
อืม
เขาจะใช้แบบว่าที่จอดรถอาจารย์นี่แหละ
อ๋อโอเค
แบบว่าปกติแล้วถ้าเป็นนักศึกษาเขาจะให้ไปจอดหลังมหาลัยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าทีเนี้ยเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยยามไม่เห็นงั้นเลี้ยวหน่อยดีกว่า
อืม อืม
ประมาณเนี้ยนี่ก็คือการเหมือนว่าเราใช้สิทธิ์กลายเป็นว่าถ้าเกิดสมมติรถมันเต็มแล้วอาจารย์เราไปใช้ที่ไหนทีนี้ก็อาจารย์ก็ต้องไปลำบากไปหลังมอแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็คือเรามองว่ามันบางทีมันใช้ไม่ถูกทางซะอีก
ใช่ใช้เกินไป
ใช้กันไปอีกนะครับก็โอเคอันนี้ชัดเจนเราครับมีไหมที่ว่าในสถานศึกษาแล้วเราคิดว่ามันมีปัญหาเรื่องสิทธิเสรีภาพ
มันก็มีทั้งมีปัญหาและไม่มีปัญหา
ไงบ้างฮะ
ก็อย่างถ้าเป็นเรื่องการแต่งกายอย่างที่เพื่อนได้บอกไปใช่ไหมครับว่าโอเคมอเราแต่งกายได้
ครับ
ไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาก็ได้แต่ว่าบางทีเราก็ควรที่จะต้องให้แต่งกายให้เกียรติอาจารย์ผู้สอนอะไรเงี้ยครับแบบ
อืมอืม
เราเป็นนักศึกษาแบบเรามาเราก็ควรโอเคเขาปล่อยได้แค่ไหนเราก็ควรที่จะแค่นั้นไม่ใช่จะเลยเถิดแบบใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมาเรียนมันก็เป็นการที่เราไม่ให้เกียรติอาจารย์ผู้สอนอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 คือไม่ได้คือเขาเรียกว่าก็มีเสรีภาพแต่ว่าต้องรู้ขอบเขตของมันกาลเทศะของมันด้วย
เรา โดยส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เกินกันไปอะไรเงี้ย
ใช้เกินกันไป
ครับ
แล้วมีไหมกรณีที่เมื่อกี้กรณีที่นักศึกษาใช้เกินมันมีกรณีที่ ตัวสถาบันการศึกษาเนี่ยไปตีกรอบเขามีไหมฮะ ตีกรอบนักศึกษา
ก็ในอย่างนี้ในบางมหาลัยอื่นอะไรเงี้ยอย่าง
อืม
สิทธิอย่างถ้าเรื่องการเมืองอยากจะมองเห็นง่ายที่สุดเลยว่า
ครับ
โอเคนักศึกษามีสิทธิเสรีภาพแต่มันเป็นแค่นามธรรมมันไม่ใช่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
อย่างในบางมหาวิทยาลัยก็จะชัดเจนว่า อธิการหรือว่าเจ้าของมหาลัยจะไปทางด้านไหนโดย
ครับ
เขาก็จะมีการเหมือนแบบปลูกฝังเด็กหรือแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบ
อืม
อย่างมีบางมหาลัยก็จะให้เด็กหยุดให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเพื่อจะไปร่วมทางการเมืองอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
ในเด็กในบางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบนั้นเขาอยากที่จะมาเรียนมากกว่าก็ได้แต่เขาก็ต้องหยุดเรียนไปทำให้แบบ
อืม
เสียการเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้คือเรามองว่า บางที่ก็ไปเขาเรียกว่าเหมือนกับอะไรเลือกฝั่งเกินไปใช่ไหมฮะทั้งที่เด็กบางคนก็
ชัดเจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ
มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าอยู่ฝั่งไหนก็ได้
ใช่ครับแบบ
ถูกไหมฮะ
ชัดเจนเกินไปแบบในเชิงบังคับเกินไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่าคือหยุดเรียนเลย
หยุดเรียนเลย
แล้วก็คือเปิดโอกาสให้ใครว่างก็ไปชุมนุมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
โอเคครับอีกคนหนึ่งครับ
ครับอย่างที่ผมเห็นก็คืออย่างเช่นผมนั่งอยู่ตามทางแล้วมีคนสูบบุหรี่เงี้ยครับ
อืมครับ
ใช่ผมมีสิทธิ์ของเขาที่แต่มันก็ต้องอยู่มันที่บางที่ก็เขียนว่าห้ามสูบบุหรี่อย่างเงี้ยแต่บางคนนั้นสูบเงี้ยครับอันนี้
อืม อ๋อ
ใช่ครับผมก็ผมยังถ้าคน
เราไม่ได้สูบบุหรี่ใช่ไหมครับอ๋อ
เขาไม่สูบครับ ใช่อย่างผมก็มันก็เหม็นควันบุหรี่อย่างว่านั่งอ่านหนังสือก็ต้องอย่าไปย้ายที่
โอ้โหนั่งอ่านหนังสือโอเค
ย้ายที่อื่นได้เงี้ยครับ
อ๋อก็คือไปคนอื่นมารบกวนเรานี่เองอ่ะเกิดเรื่องนี้คือเกิดในมหาวิทยาลัย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับอีกคนหนึ่งครับในสถานศึกษามีไหมฮะที่มันเกิดการสร้างพัฒนาการขึ้นมา
ก็ คงจะเป็นการเข้าเรียนค่ะ
ครับ
คือแบบอาจารย์ไม่เช็คชื่อเรามีสิทธิเสรีภาพของแบบเราจะเข้าเรียนก็ได้ไม่เข้าเรียนก็ได้เพราะเขาไม่เช็คชื่อแต่แบบมันเป็นการที่แบบเป็นการผิดอะค่ะคือเราเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติอาจารย์ที่แบบไม่เข้าเรียนอาจารย์เขาแบบมาสอนแต่เรากลับไม่สนใจในการเรียนเป็นการใช้เสรีภาพในทางที่ผิดอะค่ะ
อืม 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 อืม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 อ๋อนี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งโอเคครับคนสุดท้ายครับ
ค่ะก็คือเรื่องในโรงอาหารนะคะก็คือแบบกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งจานไว้อยู่ที่โต๊ะคนอื่นมานั่งก็แบบนั่งไม่ได้ค่ะ
อ่า อืม
ก็คือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นแทนที่จะเอาไปเก็บในที่ที่เขาให้เก็บอะค่ะ
โอเคแปลว่าคือที่ฟังมาเนี่ยมันหลากหลายมากเลยคือบางคนจะมองในแง่ของตัวมหาวิทยาลัยไปกดกรอบใช่ไหมแต่ สิ่งหลังๆก็คือจะมองในแง่ที่ตัวเพื่อนกันเองใช่ไหมเพื่อนนักศึกษาด้วยกันเองเป็นคนละเมิดสิทธิ์ด้วยกันเองใช่ไหมครับโอเคครับอีกสักคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วคือเราคิดว่าสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนครับกับคำว่าสิทธิเสรีภาพ
ก็ยังไม่พร้อมเท่าที่ควรนะคะเพราะว่า
อ่า
คือเหมือนกับ คนในประเทศอะยังแบ่งอยู่เลยว่าแบบ คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนกับเราอะจะต้องไปรณรงค์เพื่อให้เขาเข้าใจว่าคำว่าเสรีภาพที่จริงคืออะไรอะ
ครับ อืมก็คือคนส่วนหนึ่งก็ยังรู้ไม่จริงเอาง่ายๆนะครับโอเค
ยังไม่พร้อมอะค่ะคือผู้คนยังไม่รู้ว่าสิทธิเสรีภาพมันคืออะไร
ครับ
ยังไม่รู้แบบลึกซึ้งว่าแบบเรามีสิทธิของเราโดยที่แบบไม่ต้องละเมิดสิทธิผู้อื่น
อ่า
คือ
ครับ
เหมือนในปัจจุบันเนี่ยยังมีแบบการละเมิดสิทธิของคนอื่นอยู่อะค่ะ
ครับ
คือเหมือนยังไม่พร้อมกับคำคำนี้ค่ะ
อืมแล้วต้องแก้ไขไงฮะอย่างนี้
ก็ควรจะมีการแบบศึกษาให้มันเยอะขึ้นเหมือนให้เราแบบรับข่าวทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ว่าแบบเราฝักใฝ่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วทำให้แบบเราไปริดรอนสิทธิเขาอะค่ะ
อืม
คือเราควรแบบเปิดรับให้กว้างๆคือเปิดใจรับในทุกๆความคิดเห็นของคนอื่นนะคะไม่ใช่ปิดกรอบตัวเองที่แบบเออเราคิดอย่างนี้นะเราต้องเป็นแบบนี้แล้วคนอื่นคิดแบบนั้นผิดนะคือแบบเราต้องเปลี่ยนแง่มุมเปลี่ยนความคิดของตัวเองอะค่ะ
อืม ครับ อืม อืม อืมก็คือยอมรับความคิดเห็นคนอื่นมากขึ้นนะฮะโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นผมมองเรื่องการซื้อเสียงครับเรื่องสิทธิเสรีภาพครับคือว่าอย่างเช่นถ้าคนแต่เป็นคนจนหน่อยเขาจะไม่รู้เรื่องประเทศอย่างเงี้ยครับใช่นี้ก็พอเจอเรื่องเงินมาล่อหน่อยครับ
ครับ อืม อ่า อ่า
แล้วก็ก็ซื้อเสียงแล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าคุณ ทำไมเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราใช้สิทธิ์เรามีหนึ่งเสียงใช้สิทธิ์เงี้ย
ครับ
แล้วเรา เลือกตามมันถ้าเราเลือกตามที่เราได้ตังมาเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะเกิดก็คือเหมือนส่งคนไม่ดีเข้าไปในสภาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
อ่าฮะเพราะฉะนั้นตามความคิดเราก็คือว่า ยังมีบางส่วนที่ยังขาดความเข้าใจที่ถูกต้อง
ใช่ครับยังไม่มีความรู้บางคนจนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า
ใช่ประมาณนี้
ก็คือยังขาดพอขาดความเข้าใจที่ถูกต้องปุ๊บการใช้สิทธิ์มันก็จะออกมาแบบผิดๆเพี้ยนๆเช่นตัวอย่างคือการรับเงินมาจากการขายเสียงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ไป กากบาทแต่ไม่ใช่เจตนารมณ์ของเราใช่ไหมฮะโอเคครับไอ้คนหนึ่งครับ
ใช่
ครับอย่างที่เพื่อนพูดไปว่าเป็นการซื้อเสียงใช่ไหมครับ
ครับ อ่าฮะ
แต่ในความคิดผมคิดว่าแบบ ถ้า ถ้าตัวคนที่ถูกซื้อเสียงอ่ะ
ครับ
เขาไม่ได้รักไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่กาตามมันก็ได้ก็แบบ
อืม ครับ
ก็รับเงินมาแต่แบบเอ้ยเราจะกาอะไรมันก็เป็นสิทธิความชอบของเราอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะแบบถามว่าการซื้อเสียงมันก็มีแต่ถามว่า ในบางพื้นที่อาจจะแบบมันอาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้ทั้งที่แบบโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
เขาไปด้วยความที่เขาชอบเขาชื่นชมความสามารถในนักการเมืองคนนี้ในสสในอะไรคนนี้
อืม
ซึ่งไอการซื้อเสียงเนี่ยมันก็มีแต่มันจะเป็นส่วนน้อยส่วนน้อยที่แบบมันไม่ควรที่จะแบบมาแบบเป็นแบบปัญหาตอนนั้นตอนนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าแบบถ้าเราไม่ชอบเรารับมาเราไม่กาก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
ไม่จำเป็นว่าเอ้ยเรารับเขามาเราต้องซื่อสัตย์ที่จะกาในเมื่อคุณไม่ซื่อสัตย์ในเสียงของคุณเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วคุณจะไปซื่อสัตย์กับเรื่องแค่นี้ทำไมเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื่อสัตย์ก็ได้ครับถ้าคนที่แบบ
อืมอันนี้มองเรื่องใกล้ตัวเลยคือเวลาเลือกตั้งนี่เอง
ครับ
นะฮะโอเคครับข้อสุดท้ายครับ เราคิดว่าพร้อมยังไงในสังคมไทยเรื่องสิทธิเสรีภาพ
จริงๆผมคิดว่าพร้อมนะ
อ่า
สำหรับสิทธิแต่ว่า มันอยู่ที่คนด้วยอ่ะ
ครับ
อยู่ที่จิตใต้สำนึกว่าเราจะใช้สิทธิเสรีภาพยังไง
อ่า
ผมคิดว่ามันพร้อมแต่ว่า อาจจะไม่สำหรับทุกคน
ครับ
ครับแล้วก็ยกตัวอย่างง่ายๆคือการสูบบุหรี่
อืม
สมมุติว่าที่ในมหาลัยเนี่ยเขามีที่ให้สูบบุหรี่อยู่แล้ว
อ่า
จริงๆแล้วเขามีที่ให้สูบบุหรี่อยู่แล้วแต่ว่า เรากลับไปสูบบุหรี่ที่ไหนก็ไม่รู้
อ่า
ในที่สาธารณะ
อืม
ในที่ที่มีคนเยอะแยะ
ครับ
ทีเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า ไอ้คนพวกเนี้ยมันไม่พร้อมที่จะใช้เสรีภาพตรงนั้นแต่ว่าคนที่พร้อมก็มี
อืม อืม ครับ
คนที่พร้อมที่จะใช้เสรีภาพคือเขามีจิตใต้สำนึกที่โอเค
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เท่าว่าควรจะใช้มันควรจะมีจิตสำนึกที่ดีงามที่ถูกต้องก่อนถึงจะใช้สิทธิ์ได้ใช่ไหมฮะโอเคตอนนี้มีเพื่อนๆคนไหนถามอะไรไหมครับ
ใช่ ครับผม
ถามประเด็นสิทธิเสรีภาพอะไรไหมครับ มีไหม ไม่มีแล้วนะหิวข้าวแล้วโอเคไม่งั้นก็ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยนะครับ